สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแล้วตามคำขอมีพ่อแม่พี่น้องขอมาหลาย มื้อนี้แพทย์สิมาถนอมอาหารถนอมเห็ดไว้ถนอมไว้ว่าจังเฮ็ดจังใดมันสิได้กินไว้ดนๆแพทย์ก็สิใส่วิธีลวกเด้อจ้ะเด้อลวกเห็ดของเฮาไว้มื้อนี้มีเห็ดเขากำเห็ดเกาลัดนั่นล่ะจ้ะนี่ที่เก็บมาเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็เดี๋ยวแพทย์สิเอามาลวก แพทย์สิบ่ล้างเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาค่อยเฮาลวกเวลาเฮาลวกเสร็จแล้วแม่นบ่เวลาเฮาสิเอาลงไปนอกน้ำเย็น แล้วเฮาค่อยล้างทีเดียวแล้วก็ ไปให้เพิ่นสะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็แพ็คใส่ถุงนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่มีเห็ดนางรมของเฮานำเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้จะมาพาพ่อแม่พี่น้องถนอมสองเห็ดไว้กินด้นๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าความจริงก็บ่ต้องถนอมก็ได้มันก็มีให้เก็บเรื่อยๆได้กินแต่ว่าก็เก็บไว้แน่เพื่อพ่อแม่พี่น้อง คนหูจักมาหาเฮาก็ยังได้มีเห็ดให้เพิ่นกินเนาะเพราะว่ามันบ่สามารถสิแช่ฟิตไว้ได้ตลอดเนาะไอ้ แช่ตู้เย็นบ่แม่นฟิตจักว่าฟ้าวไปไส มาอันดับแรกแพรก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาลวกเห็ดข้าวก่ำเฮาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตัวนี้บังบ่ บังบ่ค่ะ บ่ได้ยากหยังเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าไม่ยากเลยค่ะนี่ เนาะ อย่างนี้เลย ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเฮาก็ลวกเลยจ้ะลวกพอเพิ่นยุบเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาไปนอกน้ำเย็นแล้วก็ล้างให้สะอาดให้สะเด็ดน้ำขึ้นแค่นั้นละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บไปกินด้นๆเนาะ นี่ พ่อแม่พี่น้องขอมาก็สิจัดให้ จัดให้จ้ะจัดให้ โอ้อันนี้ขออนุญาตทำงี้เลย เพราะว่าเห็ดเฮากะ พูดถึงว่า ปีนี้มันบ่ค่อยได้ถนอมไว้หลายดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแพทย์กะแบ่งหมู่แบ่งพวกกินแน่ล่ะกะขายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าคือเห็ดเผิ้งหวานน่ะแพทย์ก็มีอยู่บ่กี่ถุงดอกจ้ะ ที่แพทย์เฮ็ดถนอมไว้กินเนาะ เก็บมาหลายมื้อแล้วได้นี่แช่ตู้เย็นไว้แต่ว่าคันหลายมื้อกว่านี้ก็คือสิบ่ได้แล้วล่ะ แพทย์สิบ่หั่นเด้อจ้ะเด้อเอาไปอย่างนี้เลยเพราะว่าแพทย์มักแกงดอกละค่ำเห็ดตัวนี้มันแซ่บ แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าดอกเราก็บ่ได้ใหญ่จนเกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกเพิ่นบ่ได้ใหญ่จนเกินไปจนถึงขั้นว่าเฮาสิต้อง หั่นน่ะแหม จัดให้นะจ๊ะขอมาจัดให้ แค่นี้เองลวกน้ำน้ำก็บ่ต้องใส่หลายดอกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็ออกพี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องว่าให้อบแห้งปีนี้แพทบ่อบเด้อจ้ะเด้อแพทบ่อบแห้งเห็ดมา2 ปีแล้วเพราะว่าหยัง เฮายังบ่รู้ว่ายามใดเฮาสิได้กลับไทยเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าฟ้าวจองอย่าฟ้าวอันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ให้เรื่องเหตุการณ์เรื่องราวโควิดมันดีเรียบร้อยเพราะว่าหยังคือที่แพทได้กล่าวไว้ว่าของรางวัลเป็นเห็ดแห้งเห็ดหยังเห็ดดำแพทบ่ทันได้เปิดเบิ่งเลยมันหลายปีแล้วพี่น้องตั้งแต่ก่อนโควิดมาที่แพทเฮ็ดไว้แพทว่าสิเอาไปอัน ให้พ่อแม่พี่น้องที่จับจองมายังพันได้เบิ่งเลยว่าเราสิยังอยู่ดีบ่แต่ว่าซีลไว้อย่างดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อบแห้งแล้วก็ซีลไว้อย่างดีคิดว่าน่าจะบ่เสียดอกแต่ว่าคันเสียขึ้นราแพทก็จะบ่เอากลับเด้อจ้ะเด้อปีหน้าฟ้าใหม่เฮาค่อยมาเว้ากันใหม่แต่ว่าของรางวัลที่แพทจับมีน้ำหอมมีเสื้อแล้วก็ มีตุ๊กตามีกระเป๋าของพ่อแม่พี่น้องยังอยู่ครบจ้ะไม่ต้องกลัว <laughs> เพียงแต่ว่าเห็ดเนี่ยแพทบ่มั่นใจกับดอกผักควันสิงโตถึงเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอยากให้ซุคนนั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอุ้ยพ่อแม่พี่น้องเห็นใจแพทนะเด้อ ฮู้อยู่เข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้แต่ว่ามันกลับบ้านบ่ได้ล่ะอีกอย่างนึงแพทก็ยังมีสต็อกของที่ต้องให้พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ ปีก่อนๆผมยังพันได้เอากลับให้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่ว่าจับจองกันใหม่ก็ค่อยมาเว้ากันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง และอีกอย่างนึงพวกเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยแพท ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนถึงเมล็ดพันธุ์ผักถึงอันผลไม้มาอีหยังที่พ่อแม่พี่น้องขอมา แพทต้องขอเช็คให้แฟนเช็คก่อนเพราะว่าหยัง การขนย้ายสินค้าออกจากประเทศบ้านเขาพืชผักหรือว่าเห็ดหรือว่าอีหยังจังซี่ คันเฮาถูก ตรวจตม.จับได้เฮาเสียปรับหลายได้พ่อแม่พี่น้องมันได้บ่คุ้มเสียได้บ่แม่นว่าบ่อยากให้กินเด้อแต่ว่าขอเช็คก่อนจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่แพทก็เคยเอากลับอยู่เห็ดก็บ่มีปัญหา แต่ว่าเมล็ดผักเนี่ยเฮายังบ่รู้เด้อพ่อแม่พี่น้องว่ากฎหมายแต่ละประเทศและอย่างนึงแพทบ่ได้แบบว่า ลางเทื่อเฮาจองตั๋วเครื่องบินเฮาก็ต้องไป ผ่านบ้านนั่นบ้านนี้เมืองนั่นประเทศนั่นประเทศนี้แม่นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้องระวังไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องมันก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้แพทเปลี่ยนเตาแก๊สเด้อเพราะว่ามันให้มันเพื่อความรวดเร็วนะแม่พ่อแม่พี่น้องเตาแก๊สเตาข้างในเนี่ยเวลามุมกล่องมันได้แต่ว่ามันช้า แพทก็เลยเปลี่ยนมาหม่องนี้เนี่ยอีกจักหน่อยก็ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าอีกจักหน่อยเฮาก็ตักใส่ภาชนะของเฮาเรียบร้อยแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นเลยจ้ะไม่ยากนะจ๊ะง่ายๆ วิธีการเก็บถนอมเห็ดไว้ถ้ากินโดนๆมันสิประมาณนี้ล่ะนี่เห็นบ่ลวกออกมาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิคล้ายๆว่าล้างไปในโตนำแล้วเฮาก็แค่ไปนอกน้ำเย็นเพราะว่าเวลาเฮาตัดเครื่องตัดขาเฮาก็ปัดฝุ่นออกอยู่แล้วมันบ่ได้ขี้ดินขี้ดอนปานใดเนาะพี่น้องจ๋า ลวกพอยุบๆพอกรุบๆนี่ล่ะจ้ะบ่ได้ลวกโดนเด้อ นี่เดี๋ยวแพ็กก็พอแล้วจ้ะเดี๋ยวแพ็กก็พอแล้วนะ จริงแล้วเฮาลวกประมาณ3นาทีก็พอเด้อจ้ะท่านในน้ำปริมาณน้ำที่เดือดจัดๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง3นาทีก็พอแล้วจ้ะบ่ต้องลวกดน เพราะว่าแค่ให้เพิ่นยุบซื่อๆเนาะเนี่ยแพ็กก็พอแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอแล้วผ่อนไฟเลยเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ลวกแล้วหอมห่วยห่วยแล้วหอมหอมเด้อ แต่ว่าแพ็กก็จะเปลี่ยนน้ำลวกเห็ดนางรมต่อจ้ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปนอกน้ำเย็นก่อน นอกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็ สิได้ สะบัดสะเด็ดให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะค่อยแพ็คใส่ถุงใส่ภาชนะ เป็นไงคะเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปนอกน้ำเย็นเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่กับเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเวลาเราล้างเสร็จแล้วเราให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนที่เราสิแพ็คเข้าช่องฟิตเนาะจ้ะเนาะ ลงไปเลยจ้าลงไปนอกในน้ำเย็นเลย เนาะ ง่ายๆบ่ได้ยากพ่อเม็ดพ่อแม่พี่น้องจ๋า วิธีการทำ ถ้าอบให้ง่ายพ่อแม่พี่น้องอบแล้วก็ซีนแต่ว่าต้องอบให้แห้งเด้อจ้ะเด้ออบให้เพิ่นแห้ง เห็นบ่ล่ะพี่น้องขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆซูมกล้อง นี่ เนาะ จ้ะ ล้างแค่นี้ละบ่ได้ล้างหลายน้ำเด้อ เขย่าเขย่าขยำแค่นั้นล่ะ แค่กำลังต้มน้ำสิลวกเห็ดนางรมต่อจ้ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็ตั้งให้เพิ่นสะเด็ดไว้จักครึ่งชั่วโมง ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจนเบิดเฮาค่อยมาแพ็คใส่ถุง แล้วก็เข้าฟิตไปเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิได้ประมาณ2ถุงจ้ะเนี่ย ก็จะได้ประมาณ2ถุงเนาะ ถ้าสิเฮ็ดแกงใหญ่ๆก็สิได้นั่นแหละแกงเดียวล่ะคันสิเฮ็ดบ่แน่แพทย์อาจจะเฮ็ด2ถุงนั่นล่ะพี่น้องว่าถุงเดียวมันจะใหญ่โพดเนาะ เพราะเฮาแกงเฮาก็ปนกับอันอื่นนำแน่จังซี่นะ โอเคค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งให้สะเด็ดเนาะจะครึ่งชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกัน โอ้ย <laughs> มาเราสิมาลวกเห็ดนางรมกันต่อเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดนางรมก็ลักษณะเดียวกัน นี่ ก็ลวก โอ้ยนั่น โอ้ย เห็ดนางรมแห้งง่ายพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันเกิดในขอนเนาะ แค่ตัด กาบไม้กาบเมื่อยออกแค่นั้นล่ะ เป็นสอเป็นสออยู่พี่น้อง อัน สิให้ คนเข้าเจ้าน้องคนไทยที่หูจักกันมาเอา <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ พอดีเพิ่นบ่ว่างเขามาเอาพ่อแม่พี่น้องเฮือนก็อยู่ไกลกันอยากให้เพิ่นได้กินได้กิน สุดท้ายก็เลยต้องเอามาลวกไว้เนี่ย มันบ้านมันบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะ อยากให้ทุกคนได้กิน ได้กินกันทั่วหน้าละจ้ะแจก เพื่อนที่โรงงานนี้ได้กินกันแบบบ่อยมากนะพี่น้อง ขายแน่แจกแน่จ้ะ มีคนซื้อก็ขาย แต่ว่ารู้สึกว่าสิ ซ้ำได้ฟรีเห็นละพี่น้อง <laughs> เป็นไหหลายหลาย เนี่ยเห็ดจากธรรมชาติเฮาเก็บเฮาบ่ได้ซื้อเนาะ แบ่งกันกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันใดมันใหญ่คักหลายก็สีกแหน่จักหน่อยเนาะอุ้ยแดดดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง แดดดีแล้วจ้ะแดดดีแล้ว ว่าอยู่ว่ามื้อเช้านี่เป็นสีหมอกๆคือจังว่า เขาคือจังข่าวว่าอากาศสิแดดดี พ่อแม่พี่น้องแพทคือเห็ดเหียค่ะแค่ กดของเด้ทำความสะอาด <laughs> เวลาทำความสะอาดบ้านแล้วเนี่ยบ่อยากให้บ้านเปื้อนเลยพี่น้องเพราะว่าแพทใส่เวลาเฮ็ดความสะอาดโดนโดน เบิดมือเบิดเว้น เพราะว่ามันหลายจุดนะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่มีเวลาได้เฮ็ดดูๆนะแหมเวลาเฮาเฮ็ดเฮาต้องเฮ็ดแบบสะอาดไปเลยทีเดียวเนาะ ใส่เวลาเบิดมือเบิดเว้น บ่เว้าบ่จานำไผเฮ็ดความสะอาด นางรมก็ยิ่งง่าย บ่ได้ยากเพราะเม็ดให้ความสะอาดวิธี ถนอมรักษา เก็บไปกินนานๆ ปีนี้แหนมเนิมก็บ่ได้เฮ็ดเลย บ่มีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าผู้ใดมาก็ให้เป็นเห็ดแบบนี้ไปเลยก็แล้วกัน เพราะว่าวิธีเฮ็ดแหนมค่ะพ่อแม่พี่น้องอยากฮู้ก็เข้าไปเบิ่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ย้อนกลับไปดูได้เลย คือกันนั่นล่ะ เฮ็ดยามใดก็คือเก่านั่นล่ะ สูตรเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็นึ่งเห็ด นึ่งเห็ด ทำความสะอาดเห็ด แต่ว่าเห็ดไอ้ที่สิไปเฮ็ดแหนมนี่ต้องเฮ็ดความสะอาด ปัดฝุ่นปัดหยังอย่างดี แล้วเอาไปนึ่งเนาะ ไปนึ่งเสร็จแล้วก็ไปตั้งไว้ผึ่งไว้เพิ่นสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วเฮาก็กระเทียมเลยจ้ะ คันสิใส่หมูนำกะนั่นแหละ คลุกลงไปเลย แล้วก็เกลือชูรสแค่นั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อไว้เนาะ แล้วก็ตั้งไว้จัก 2-3 มื้อก็กินได้แล้ว อาจจะเอาเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ นั่นแหละวิธีการแหนมไม่ยากเลยจ้ะ เว้าคือง่ายเนาะ แต่ว่าคันเฮ็ดแล้วก็หลายเรื่องคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขั้นตอนมันเนาะ เห็ดนางรมนี่ก็สิได้อยู่ดอกจัก 3 ถุง <laughs> ลวกออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้อยู่ดอก 3 ถุงจ้ะ ได้อยู่ คันเฮ็ดถุงน้อยก็สิได้ 3 ถุง ถุงสีใหญ่ๆก็สิได้ประมาณ 2 ถุง ยุบแล้วเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ยุบแล้ว ยุบแล้ว แค่นี้แหละ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ต้มประมาณส่ำกันนั่นแหละ 2 นาทีหรือ 3 นาทีนี่ล่ะ แค่นี้เองพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ถืกน้ำคราวเดียวส่วนตัวเห็ดนางรม ถืกน้ำร้อน แล้วก็ยุบแล้ว บ่ว่าเห็ดหยัง ถืกน้ำคราวเดียวเพิ่นก็ยุบจ้ะ ยุบแล้วเฮาก็สิสามารถมีพื้นที่คันแช่สด มีพ่อแม่พี่น้องแนะนำมาอยู่ว่าเห็ดเผิ้งหวานหั่นๆๆ แล้วก็เก็บสดเลย แบบว่าช่องฟรีซ แพทเฮ็ดบ่ได้เด้อ ช่องฟรีซแพทบ่หลายจ้ะ <laughs> แพทต้องลวกแบบนี้ หรือไม่ก็ตากแห้ง แต่แพทบ่อยากตากเนาะ อยากลวกไว้ ลวกกับแห้งเนี่ย ลวกยังมีรสชาติกว่าแห้งเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แพทก็พอแล้วเด้อนี่เด้อ มา เดี๋ยวเฮามาตักใส่ภาชนะเลย นี่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ประมาณนี้ละพี่น้อง บ่ได้ ขั้นตอนไม่ได้ยากเลย ง่ายๆ แต่ว่าง่ายๆ ลางเทื่อบ่มีเวลา เลิกงานแล้วออกป่า เก็บเสร็จแล้วบ่มีเวลาเฮ็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ เขียนหาเลย ใครอยากได้เห็ดมาเอาไปกิน <laughs> นี่ล่ะที่แพทว่าต้องแจกเพราะว่าหยังมันอยากเฮ็ดไว้เบิดนั่นล่ะพี่น้องอยากเฮ็ดเห็ดทอดกรอบอยากเฮ็ดเห็ดสามรสไว้ให้กินอยากเฮ็ดทุกอย่างแต่ว่าเพียงแค่ว่า แพทบ่มีเวลาพ่อแม่พี่น้องไสสิเฮ็ดงานไสสิออกไปเฮ็ดคลิปวิดีโอไปเก็บไสสิมาตัดต่อถ้าลางเทื่อก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องมันหลายอย่างเฮางานหลายหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันก็เลยกลายเป็นว่า แพทบ่มีเวลาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญต้องมีเห็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสิ่งที่สำคัญนี่แหละ เนาะนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเดี๋ยวเราไปนอกน้ำเย็นกันเลยจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะเราก็มานอกน้ำเย็นเลยเนาะพี่น้อง มันเป็นแค่เศษไม้กากไม้ซื่อๆเด้อพี่น้องมันบ่ได้มีขี้ดินขี้ดอนอิหยังดอกเห็ดนางรม เห็ดนางรมก็ง่ายเฮ็ดความสะอาดง่าย เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งตัวใดที่มัน มีกากมึงกากไม้ติดเฮาก็เช็คเช็คเช็ค วิธีน็อกน้ำเย็นนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเพราะว่าหยังเป็นวิธีล้างเห็ดไปด้วยในตัวเนาะจ้ะเนาะ ให้มันสะอาดสะอาด มันก็ให้เพิ่นไปกินมันก็ได้น่ากินแน่เนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นแพทกับพี่จอยโอ้ยพวกแพทกินกันแบบ กินเพื่อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนั่นแหละกินคักกินแน่แล้วเห็ด บางเทื่อแกงบางเทื่อนึ่งโอ้ยบางเทื่อก็ มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปสู่เบิ่งบางเทื่อก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดสู่เบิ่งแต่ว่าก็เฮ็ดกินจ้ะ เฮ็ดกินอยู่ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่พี่น้องเห็นบ่คะ เห็ดนางรมแล้วก็เห็ด อันเกาลัดเฮาเห็ดผึ่งเกาลัดเฮาเนาะจ้ะเดี๋ยวรอตั้งไว้สักครึ่งชั่วโมงให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเฮามาแพ็คใส่ถุงเก็บเข้าช่องฟรีซกันเนาะพี่น้องจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะมาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจะพามาจัดใส่ภาชนะ ใส่ถุงเด้อจ้ะเด้อ แค่นี้แล้วก็เรียบร้อยพี่น้องบ่ได้ยาก ใส่ถุงมัด ปาก เห็ดแบนๆเข้าฟิตเลย ถุง แบบดีดี โอ้น่ะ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  แต่ว่ามันจะลื่นจะเมือกหน่อยนึงเด้อเห็ดตัวนี้แต่ว่าเวลาไปแกงนะโอ้ยแซ่บก็ดอก คือการเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งทั้งเห็ดเผิ่งหวานทั้งเห็ดเผิ่งเลือดเมือกคือกันที่บ่เมือกก็สิมีเป็นเห็ดเผิ่งขาลายเด้อจ้ะเด้อบ่เมือกเห็ดเผิ่งขาลายเพิ่นบ่เมือกเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งอัน เขากำเห็ดเผิ่งเลือดเห็ดเผิ่งหยังนี่เมือกเบิดเลยจ้ะ น้อย เห็ดนางรม เห็ดสองถุงพอ มันยุบแล้วมันก็ ได้ดอกสองถุงจ้ะ เห็ดถุงสีใหญ่ๆแน่ เรียบร้อย จะแบ่งมาใส่จากถุงนี่มาใส่นี่จังหน่อยมันสิได้แบบว่า พอดีกันถุงนั้นออกจะหลายนิดนึง แบ่งมาใส่ อย่าเป็นหนึ่งให้แม่กับแม่ยายเขากินเด้นี่เด้อ พี่น้องเอ้ย เด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เอาก็เสร็จ จังสี่ละไล่ล่มออกหน่อยนึง แล้วก็มัด แค่นี้เองค่ะ ที่ไล่ล่มออกบ่แม่นหยังเลยมันสิได้มีพื้นที่หลายๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดเป็นแบนจังซี่เนาะนี่ ถุงพอดีแกง แกงหม้อน้อยก็พอดีละจ้ะแต่ว่าทางแกงหม้อใหญ่ก็บ่พอจ้ะแต่ว่าคันเฮามีผักมีหยัง ใส่น้ำก็พอดีจ้ะบวบ เนาะหน่อเมืองหน่อไม้อิหยังก็ว่ากันไปบ่ตื้อ เนาะมันก็สิได้อันนี้ สองถุง เห็ดเผิ้งข้าวก่ำเฮา เอาไว้ถ้าแกงปนๆ กันนี่ล่ะ แต่แกงบ่ ผู้ใดมาก็แจกเขาเบิด ย้านแต่ของบ่ได้กินพี่น้อง แพทนะ ใจนะว่า เอาไว้ถ้าแกงกินแต่ของ มันผู้นั้นผู้นี้มาแจกเขาเบิด ย้านเขาเจ้าบ่ได้กินคือเฮาน่ะแหม แต่พ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆ ก็สิได้กินนำกันเบิดนั่นล่ะ มันเสียดายอยู่ไกลกันเกินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า คันสิพ่อแม่พี่น้องคนว่าส่งมาให้แหน่ว่าซั่น อุ้ย ส่งไปผู้หนึ่งอะผู้สองอะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ มันลำเอียงบ่ได้เลยพี่น้องจ๋า เนาะ เฮาเป็นคนกลาง เฮาต้องแบบว่าห้ามลำเอียง นี่จ้ะ คันส่งคันได้กินก็ต้องพุ้นละ ผู้ใดอยากกินกันนั่นล่ะ คันได้เมืองได้เมือเนาะ มีโอกาสก็ได้ไปฝากกันพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เรียบร้อยไป เดี๋ยวสิพาไปเข้าช่องฟรีซเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีพ่อแม่พี่น้องว่าให้เบิ่งคลังแหน่ อันนี้เป็นผลไม้ที่เก็บมาเด้อจ้ะเด้อ ผลไม้ที่เก็บมานั่น แพทที่ไปเก็บมาจังซี่ แพทก็เอามาแช่แล้วก็สิซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดอันนี้ นี่ เพิกพริกเพิกอิหยังนี่ เห็ดนางรม อันนี้ก็เป็นของกินแบบว่าเป็นพวกหนังเมืองหนังหมูแหนมเนาะ โซนนี้ก็เป็นพริกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ อันนี้ก็ปู แล้วก็พริกทางใต้ <laughs> มันบ่ได้มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง โซนนี้ก็เป็นพวกเครื่อง พวกรากผักชี พวกเครื่องแกงเฮานี่ละ นั่นก็บักกูด เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ้า เฮาก็สิเอาใส่ไว้จังซี่เนาะ โอ้ย นั่น เห็นบ่ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนแหละ มันสิได้ เดี๋ยวค่อยเอาขังไว้ตรงเทิง ตัวนี้ก็เอาออกมา อันนี้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ข้างบน นี่ เฮ็ดไว้จังซี่ เห็นบ่ เอาเข้าไป นี่ เฮ็ดเป็นแบนไว้จังซี่ มันจะได้มีพื้นที่สำหรับแนวอื่นนำ บ่ นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ ประมาณนี้เลยค่ะเนาะ คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีพ่อแม่พี่น้องขอมา มาดามจัดให้นะจ๊ะ ขอมาก็จัดให้แล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องว่าอยากเห็น MADAM HED ถนอมอาหารไว้ โอ้โทษเด้อจ้ะ ส้นกล่อง นี่ล่ะวิธีถนอมกะจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันเป็นกำลังใจให้ MADAM HED กับคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ สู้ๆไปด้วยกันจ้ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ